สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางลาวสามัคคีนะคะทุกท่านค่ะวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะทุกคนวันอังคารเนาะค่ะเนาะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมานี้นะคะเป็นการเจาะเด่นวิ่งลูดพี่น้อง แต่ถ้าท่านไม่ชอบเลยให้ เอฟ ซี พิจารณาเลขเด่นประจำวันได้ที่ท้ายคลิปนะคะเลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวันนะคะแต่ว่า เอฟ ซี จะนำไปใช้ได้ทั้งวันเนาะค่ะทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกคน แต่ว่าวันอังคารพี่น้องก็เพาๆแน่เด้อค่ะพี่น้องคะบ่ค่อยไหลดีปานใดนะคะทุกคนสำหรับวันทุกวันอังคารเด้อพี่น้อง เรามาดูนะคะทุกคนวันที่ยี่สิบสามเข้าไหมหลังจากที่หลุด ไปสองวันรวดนะคะทุกคนคะ วันที่ยี่สิบสามมาตัวเด่นค่ะทุกคนใจให้เด่นและแปดจะจับคู่หลุดนะคะทุกคนขามา แปด หนึ่ง สอง ห้า แปด แปดมาพี่น้อง แล้วทีนี้เลขเด่นประจำวันมาไหมวันนี้สองห้อยนะคะทุกคนขาเจ็ดหลุดนะคะสำหรับเลขเด่นประจำวัน เลขเด่นประจำวันก็ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ดมาก็ห้อยมาทุกวันนะคะทุกคนเลขเด่นประจำวันพี่น้อง เอาไปต่อพี่น้องค่ะวันที่ยี่สิบสี่นะคะ จากที่ใจคำนวณแนวทางได้วันนี้ใจได้เด่นอยู่ที่เลขสี่และเลขเก้านะคะทุกท่าน เรามาดูความน่าจะเป็นกันนะคะว่าท่านจะชอบหรือไม่นะคะสี่ค่ะสี่แปด สี่สอง สี่ห้า สี่ศูนย์ เก้าค่ะทุกท่านเก้าสี่ เก้าแปด เก้าห้า เก้าสองนะคะทุกคน ประมาณนี้นะคะ ผู้ตัวเด่นวันนี้นะคะพี่น้องอยู่ที่สี่เก้าเก้าสี่นะคะ คู่ที่ชอบหนึ่งคู่เนาะพี่น้องมือนี้ใจมักสี่แปดแปดสี่นะคะพี่น้องคะถ้าพี่น้องมักก็ตามใจได้ถ้าพี่น้องบ่มักก็ผ่านได้นะคะ สำหรับคู่ที่ใจจับให้นี้เป็นการจับคู่ระหว่างตัวเด่นนะคะทุกคนสถิติงวดล่าสุดแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวันมีเข่ามีหลุดถูกมือเด้อพี่น้องเด้อ เรามาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันกันค่ะทุกคนเลขเด่นประจำวันอังคารอยู่ที่เลขสามและเลขแปด เลขเบิ้ลประจำวันคือเบิ้ลสามสาม สามกับแปดนี้ท่านสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันสำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะทุกคนค่ะ แต่ก็มีเข้ามีหลุดเหมือนกันเนาะค่ะ เรามาดูนะคะ เลขสี่กับเลขเก้าเด่นแยก เลขเด่นประจำวันสามและแปดบางคู่ใจก็ไม่ได้จับให้บางคู่ก็จับนะคะทุกคนตัวเลขหลายตัวนะคะ สี่สามสามสี่ สี่แปดแปดสี่ประมาณนี้นะคะทุกคนสี่แปดแปดสี่ใจจับให้อยู่นะคะ เก้าค่ะเก้าสามสามเก้า เก้าแปดแปดเก้านะคะทุกคนเก้าสามสามเก้าใจบริจับให้เก้าแปดแปดเก้าจับให้อยู่นะคะทุกคนถ้าพี่น้องมักพี่น้องก็สามารถตามได้ ถ้าพี่น้องบ่มักพี่น้องก็ผ่านได้เด้อค่ะเด้อแล้วแต่ความมักความชอบพี่น้องคนเราชอบไม่เหมือนกันนะคะทุกท่าน ค่ะสำหรับแนวทางลาวสามัคคีนะคะวันที่ยี่สิบสี่ กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโชคโชคมันหมานกันสุขสุขคนพี่น้องสวัสดีจ้า